ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะในการพับสีอ่าเดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์นะคะก็จะมีสีน้ำใช่ไหมคะอ่าอาจจะเป็นเป็นหลอดอย่างนี้ก็ได้อ่าเสร็จแล้วก็จะมีกระดาษที่คุณครูจะเตรียมให้เด็กๆใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับกันเลยนะคะ คุณครูก็จะใช้สีหยอดไปที่กระดาษ ตรงกลางนะคะ ประมาณตรงกลาง เด็กๆหยอดไปเลยอ่าเด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็หยดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพับแล้วก็เราก็ถึงมารีดกันอีกทีหนึ่งอ่าหยดไปหลายๆสีเลย มันจะได้เหมือนเป็นผีเสื้อที่เป็นหลายๆสี เห็นไหมคะอ่าพอหยดได้ประมาณอย่างนี้นะคะอ่าเด็กๆก็พับครึ่งกระดาษอ่ะดูเด็กๆดูนะคะว่าเอาประมาณปลายให้มันเสมอกัน แล้วก็วางที่พื้น แล้วเด็กๆก็รีดกระดาษเลย รีดตรงสีที่เด็กๆหยอดลงไปอะค่ะอ่ารีดไปให้เยอะๆเลย ดูซิว่าสีมันจะไหลไปใช่ไหมคะ ตามมือที่เรารีดอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นผีเสื้อสีอะไรบ้างอ่าเด็กดูนะอ่าคุณครูรีดเสร็จแล้ว เด็กๆอ่าดูเลย เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ๆเลย ใช่ไหมคะอ่าสวยไหมคะอ่าสวยมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะตากแผ่นที่คุณครูพับนะคะ ให้แห้ง แล้วคุณครูก็จะมาต่อเติมลูกตาให้ผีเสื้อ แล้วก็ต่อเติมหนวดให้ผีเสื้ออ่าเพราะว่าตอนนี้ผีเสื้อยังไม่มีลูกตาเลยใช่ไหมคะอ่าคุณครูก็จะเติม ลูกตาผีเสื้อจะมีอยู่สองข้างอ่าเสร็จแล้วก็จะมีหนวดด้วยอ่าแล้วก็ต่อเติมไปเลยอ่านี่ เห็นไหมคะ ก็จะเหมือนผีเสื้อตัวใหญ่ๆแล้วอ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วใบงานของเรา พอเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายมาอวดคุณครูด้วยนะ ว่าผีเสื้อของเด็กๆเป็นแบบไหนอ่าคุณครูอยากเห็นผีเสื้อของเด็กๆทุกคนเลยอ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ